ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับนี่นำสถานตัวเช็คซ่อมตู้เย็น SAMSUNG side by side นะครับมีปัญหา ช่องฟิตเย็นนะครับรู้สึกเป็นน้ำแข็ง รู้สึกเหมือนไม่ละลายน้ำแข็งนะดูเดี๋ยวดูกัน เป็น SAMSUNG นะครับ side by side รุ่น RSH1N นะครับ 19.7Q นะครับ โอเคนี่ผมตั้งประมาณนี้1
เออมันไม่ได้อยู่หลังไม่เจอเหรอ
1 7ตัว21 21แต่ว่า
ดูไง
ได้แค่6 6โอเคตัวช่องฟิตที่เขาเอาชั้นออกแล้วนะครับ จะเป็นน้ำแข็งเกาะนี่นะฮะ โอเค พัดลมไม่น่าจะหมุนได้นะการนี้ โอเคแล้วพี่เขาเปลี่ยนเซ็นเซอร์อุณหภูมิเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวไหนบ้างในช่องฟิตนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เป็นแท่งขาวๆเล็กๆกลมๆเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อเทอร์มิเตอร์นะครับแต่ตรงไหนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ โอเค
เปลี่ยนสองข้าง
เปลี่ยนสองครั้งแล้วนะ
เปลี่ยนสองข้างเลยครับ
สองข้างอ๋อทั้ง
ใช่
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็จะมี
ใช่ตอนแรก มีปัญหาฝั่งเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วมันหายพอใช้สักพักมันก็ไปเป็นฝั่งนู้นแทน
โอเค ก็คือฝั่งนี้จะเป็นจับอุณหภูมินะครับ โอเค เดี๋ยวต้องดูที่บอร์ดนะครับ ตรงนี้ต้องดูเมนบอร์ดนี่พี่เขาแกะไว้แล้วนะครับ จะมีกิฟมีอะไรอยู่ด้วยนะตรงนี้เรียบร้อย
ไม่ใช่
บอร์ด
โอ้
supply ก็ใช้ IC switching เบอร์นี้นะฮะ TOP 223YN นะครับ
น้องชอบเขา
เออ
ถ่ายไว้เผื่อใครต้องใช้นะครับแล้วก็โอ้โห
มาถึงไม่มอง
ตัวสวิตช์
ทำอะไร
เป็นทรานซิสเตอร์นะ TOP 2 IC 02เนี่ย
กระโดดไว้สองขา
เป็นตับเลยนะครับ
สองขา เออ
TIP แล้วก็ IC regulator ต่างๆนะครับ โดยประมาณ โอเคเดี๋ยวจับดูกระแสก่อนแน่ๆ โอ้โห เดี๋ยวผมจับตัวนี้ สายดำแดงนี่นะ โอเคตอนนี้กระแสกินอยู่ 1.5 1.50 นะครับ โอเคแล้วก็ด้านหลังจะมี ไดแกรมน้ำโอลิแกรมแผงวงจรไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ตัวนี้ต้องเป่าแล้วนะ ฝุ่นเริ่มจับนะครับ ลมจะออกไม่ได้ ด้านหลัง โอเคทีนี้มาดูตรงอาการที่ว่ากัน เดี๋ยวตอนนี้ก็คือต้องถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กอ๋อมีปลั๊กช้างอ๋อมีขาลง ออกแบบใหม่นะฮะลงอย่างนี้จะได้เสียบได้ทั้งสองอัน โอเคก็คือถอดปลั๊กไว้แล้วไว้สักพักนะฮะเสียบ จะดูว่าเขาจะเข้าโหมดละลายน้ำแข็งไหมนะครับ เพราะตามหลักต้องเข้าโหมดละลายน้ำแข็งได้นะครับ เดี๋ยวถอดสักพักกันนะ โอเค เสียบปลั๊กครับ รีบดูข้างบนเลย 0.6 ตึกไปแป๊บเดียวแล้วก็ไปที่โหมดนี่เลยนะครับ คอมเพรสเซอร์กลับมาทำงานเหมือนเดิม 0.5 ให้มันเด้งไปแป๊บเดียวเอง ตัวนี้มีเทอร์มิเตอร์จับอุณหภูมิด้านนี้ด้วยนะ ด้านนอกด้วย โอเค ไปโหมดละลายน้ำแข็งไม่ได้ครับ ถอดปลั๊ก ต้องถอดปลั๊กแล้วก็ เช็คดูอีกทีแล้วครับ เซ็นเซอร์มีปัญหาหรือว่าอะไรมีปัญหา น้ำแข็งออกมาจนล้นเลยนะครับ ตามหลักเซ็นเซอร์ต้องตัดได้นะ นี่ต่อไปแป๊บเดียวแล้วก็เด้งกลับ นี่ต้อง ต้มน้ำร้อนนะครับแล้วก็ราด ละลายน้ำแข็งก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ถอดพัดลมออกนะครับ ละลายน้ำแข็งไป 4-5 ก็ยังมีน้ำแข็งเหลืออยู่นะครับ พัดลมออกไปแล้วซ็อกเก็ตพัดลมอยู่นี่ ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ตัวนี้เป็น ตัวเทอร์มิเตอร์นะครับ พี่เขาบอกเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยววัดดูโอห์มดูกัน ค่าเท่าไหร่นะ โอเควัดฮีเตอร์นะครับ200 โอห์มนะฮะ เทอร์มิเตอร์ค่า 10K 11K นะตอนนี้มีความเย็น นี่ 10K อยู่ เดี๋ยวเราต้องเช็ค ตัวนี้สายขาดไหมนะครับขึ้นไปข้างบนดูว่าคู่ไหนด้วย เอามิเตอร์วัดไล่สายดูนะครับตั้ง โอห์มค่าโอห์มนะครับวัดอยู่แล้ว ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิจะเป็นสายนี้ เซ็นเซอร์ไอตัวเทอร์มิเตอร์นะจับละลายน้ำแข็งนะฮะ จะเป็นสายสีเทากับน้ำเงินนะฮะคู่นี้ ซ็อกเก็ตนี้นะครับ นี่เขาจะมีเขียนไว้อยู่นะเนี่ย จะมองยากหน่อยอยู่ จะเล็กๆนะครับ สีเทา สีเทากาวนะครับ สีน้ำเงิน F ทับ D S N นะครับ F D S N น้ำเงินสายไม่ขาด โอเคเดี๋ยววันนี้ของต้มน้ำร้อนอีกรอบครับ โอเคไล่จากสายนะครับ โอ้หล่น <laughs> ขาที่4รู้สึกจะเข้า CPU เลยนะ
จริง ฝั่งขาออกนะ แม่งน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำไม่เคยโดนอะไรเลย ฝั่งขาออกอ่ะ ปีกแม่งออกเป็นกระสุนนะ นะ เราระวังฝั่งขาออกมากกว่าด้วยนะแต่ขาเข้านี่แม่งอยู่เกาะกลางโดนจัง
น่าจะเข้าขา CPU โดยตรงนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นี่นะ
รอเลยอ่ะจะไปไหนแล้วล่ะจะไปไหนครับ
กั้นอยู่ 10K นะครับ
หมดแล้วไป
เข้าอีกแล้วน่ะเบรกแทบไม่ทัน
โอเค บางมานะครับ รีเลย์อะไรก็ออนได้
เมื่อกี้ป้ายุอยู่
โอเคครับเดี๋ยว ล้างไอ้ด้วยโซเว่นแล้วกันนะครับ ล้างขาล้างอะไรต่างๆนะครับวัด อะไรก็ดีหมดนะครับ resistor นี่ไม่ต้องกลัวก็คงไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเขาวัดแรงไฟดูอีกทีนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวขาเขินนี่ล้างหมดเลยนะครับ โอเคครับล้างเสร็จก็ประกอบนะครับ ก็เดี๋ยววัดไฟดูอีกทีนะ ดูว่าพัดลมหมุนไหมโอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูอีกทีครับ
เรียกมาลง ตาเขาเอ๊ะเอ๊ะ
นี่คุณบอกเดี๋ยวมันก็เลิกกันแล้วนะ
เสียบปลั๊กดูอีกทีก่อนสิ
โอ้โห ย โอ้โหย
โอเค คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะตอนนี้
แม่งตัวกระจิ้วเดียวเองมึงนั่งตักเลยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยมึงก็ตูดลงไปเหมือนกูเลยเนี่ย
กระแสก่อนตอนนี้เท่าไหร่
มาเที่ยว ทำไง
ลองอยู่เลย
ไม่เข้าไป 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 ไม่เข้าไปมามา
อืม
มา
เขาหมุนต้องเขาหมุนด้วยนะ
หมุนมาหมุนมาหมุนมา
อ๋อ 1.77 นะครับ
มา
ตอนนี้กระแสเสียบใหม่
เขาหาเหลี่ยมอยู่
มาเดินมาเดินมา
เขาวนอยู่ตั้ง
โอเคเดี๋ยวดูพัดลมกัน
เขาแทรกจนวนอยู่นั่นน่ะ
จะนั่งไหม
ขึ้น21 21นะครับ
เขาบอกกันฟังเนี่ย
ผมก็ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวให้กูถ่ายให้กันดู
พัดลมต้องดูฝั่งนี้มั้ง
เอาไว้ กัด
ไม่เอาแปรงฟัน
น่าจะตัดหมดแล้วเนี่ย
เร็ว
มันจะ
เออก็มันจะหย่อนตูดใส่กูไงเอาข้างไหนเอาข้างไหน ไหนเอาตูดไหน
พัดลมมันไม่หมุนหรือเปล่า
ไม่หย่อนละรำคาญหาที่ลงไม่ได้
นี่ไงต้อง
วน
เดี๋ยวต้องดูกระแสตอนนี้นะเท่าไหร่
บอลก็ยังคาบเอา
รับปิดเท่า
ไม่ได้ เรื่องของเรื่อง
ตัดนะครับดูตะแคงหูฟังนะครับ ดูว่าพัดลมหมุนไหมครับเปิดเลยครับ ช่างเอาแม่เหล็กใส่ทางนี้อยู่
หมายถึงพัดลมในช่องเนี้ยเหรอครับ
มีเสียงไหมครับ
เดี๋ยวปล่อย
เอามืออิงที่รูนะครับมีเสียงพัดลมออกไหม
ออกครับออก
พัดลมหมุนนะครับ
หมุนครับ
เดี๋ยวช่างเอาสวิตช์ออกนะครับเดี๋ยว หยุดไหมครับ
หยุดครับ
โอเค โอเควิธีเช็คนะ
อ๋อมันออกแค่รูเดียวเองฮะช่าง
ฮะ
มันออกแค่รูเดียวเองเหรอครับ
ครับก็เดี๋ยวมันเย็นหนึ่งจะเป็นไอครับ
อ๋อมันออกแค่รูล่างนะรูข้างบนไม่ออก
ครับ ครับก็คือเอาไขควงแม่เหล็กนะใส่ตรงนี้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เราออกอยู่นี่ เวลาออกต้องเปิดฝา โอเคไม่งั้นมันจะเช็คไม่ได้ ไม่รู้มันหมุนหรือไม่หมุน งงนะ โอเค ตอนนี้เปิดก็กระแส 1.554 นะฮะ เดี๋ยววัดตัวสายเซ็นเซอร์นะครับเทอร์มิเตอร์ตรงนี้อีกที ว่าแหล่งไฟมาที่เท่าไหร่นะจุดนี้ โอเควัดแหล่งไฟนะตัวเทอร์มิเตอร์นะครับ 1.8 นะครับ สีน้ำเงินนี่เป็นบวกนะอันนี้วัดสลับด้านอยู่ สีเทาเป็น ground 1.8 นะครับ โอเคไฟเทอร์มิเตอร์ก็มีนะครับ เช็คสายก็ไม่ขาด ก็เข้าสั่ง CPU นะครับ แต่ว่าทั้งนั้นนี้ก็อยู่ที่พัดลมด้วยพัดลมต้อง ระบายความเย็นไป ตัวตัดอุณหภูมิอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งแช่ผักนะครับ โอเคครับยังไงต้องลองใช้ดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ต้องดัดแปลงนะครับ บางทีบอร์ดบางรุ่นก็ไม่มีขายแล้วนะครับ โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆกันต่อไปครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่อง catelec เครื่องเย็นนะครับ